ChonSons ร้านอาหารเกาหลีเจ้าดังในเดลิเวอรี่ที่ได้รางวัลขายดีจากแอปเขียว และมีรีวิวถล่มทลาย ได้มาเปิดหน้าร้านสไตล์เต็นท์แดงแล้ว วันนี้เราเลยจะมาพากินแบบจุกๆ เปิดมาด้วยไก่ทอด ChonSons กรอบนอกนุ่มในรสนัวมาก ต่อด้วยต็อกบกกีสอดไส้ชีสหนึบหนับอร่อยหอมชีสฟินมาก แวะมาเมนูเส้นกับรามยอนเผ็ดเกาหลีกัน เผ็ดกำลังดีไม่มากไปน้อยไป จัดต่อกับไก่ทอดซอสครีมหัวหอม เมนูยอดฮิตคืออร่อยมาก ขอแวะซดน้ำกับซุปซุนดูบุ หรือเต้าหู้อ่อนเกาหลี ขอเตือนก่อนว่าระวังร้อน
ลิ้นแทบลวก
มาพักลิ้นกันกับคิมบับ
ที่นี่เขาก็มีหลายไส้ให้เลือกกินเลยนะ
แล้วก็เกี๊ยวทอดเกาหลีไส้แน่นไส้ตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย
มี
ปิดท้ายกับนมพีชเกาหลี นั่งดื่มชิวๆคนเดียวก็ได้ เราว่าช่วงหัวค่ำบรรยากาศดีมาก เป็นร้านที่เหมาะกับทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือแฟน ก็ชวนมากินมาถ่ายรูปกันได้ ใครจะมาตอนกลางวันก็ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะที่นี่เขาติดแอร์จ้า เดินทางง่ายมีที่จอดรถ ใกล้ บี ที เอส อนุสาวรีย์ เปิดแล้วหนึ่งตุลาคมนี้ ใครชอบอาหารเกาหลี หรือชอบร้านอาหารใหม่หาจุดเช็คอิน ห้ามพลาดร้าน ChonSons เลยนะ ใครเคยสั่งร้านนี้มากินชอบไม่ชอบยังไง